ครับ มีใบรับรองนะฮะ จากประมาณ 5 สถาบัน จุฬา นะครับสาธารณสุขนะฮะการประปานครหลวง นะครับผมมาตรฐานการผลิต นะครับผมแล้วก็ NSF นะครับมี ค่าการตรวจของ lab จากออสเตรเลียด้วย นะครับผม คืออะไรนะครับผมเครื่องกรองน้ำนะครับทั่วๆไปนะครับก็จะมีมาตรฐาน ถ้ามาตรฐานมันจะมีอยู่หลายตัวอักษรด้วยกันถ้ามาตรฐาน42นี่ก็ถือเป็นมาตรฐาน NSF เหมือนกัน นะครับผมแต่การทดสอบประสิทธิภาพนะฮะเครื่องกรองน้ำแร่นะฮะโดยการลดปริมาณสารเจือปน นะฮะในน้ำดื่มที่มีผลกระทบต่อรสชาติอ่ะง่ายๆนะครับผม และความใสของน้ำดื่มนะครับถ้าเป็นมาตรฐาน60 61นะครับผมมันก็จะเป็นมาตรฐานที่มีองค์ประกอบที่สูงขึ้นไปนะสูงขึ้นไปนะครับ มาดู นะครับผมอันนี้คือใบรับรองจากแลบ
อืม
นะของออสเตรเลียนะครับอันนี้มาดูเรื่องของระบบ นะครับ ระบบไส้กรองก่อนนะครับเรามีทั้งหมดนะครับ3ไส้กรองด้วยกันแต่9ขั้นตอน นะครับขั้นตอนที่1ก็คือเป็นกรอง PP ก็คือกรองเขาเรียกว่ากรองหยาบ นะกรองหยาบกรองเช่นกรองตะกอนนะกรอง ฝุ่นละอองต่างๆที่เจือปนอยู่ในน้ำ นะครับขั้นตอนที่2ก็คือ activated carbon นะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ของกรองเรื่องของกรองกลิ่น เห็นไหมครับ ของเราใช้อะไรครับ 61 แล้วก็42ทั้ง2ตัวเลยเห็นไหมครับบางยี่ห้อมีแค่เพียงตัวเดียวคือ42นะครับผม นะ พอขั้นตอนที่3นะครับผมเรียกว่ากรองตัวนี้เป็นกรองเรื่องของโลหะหนักอะไรพวกนี้นะครับพวกสารเคมีออกนะพอขั้นตอนที่4เป็น Alkamag ball Alkamag ball ก็คือเป็นหินที่มีแร่ธาตุทางธรรมชาติและหินแร่ธาตุธรรมชาติตรงนี้นะครับดีที่สุดคือของเมืองไทยนะครับผม อยู่ที่กาญจนบุรี นะ
หินอย่างดี
ครับผม ซึ่งทั่วโลกนะครับก็ต้องมาใช้ที่นี่นะครับผมมาดูกระบอกที่2ท่อที่2นะฮะ ขั้นตอนที่5ก็คือ Activate Carbon กรองเรื่องของกลิ่นสีนะฮะคลอรีนสารอินทรีย์ต่างๆสารเคมีตกค้าง นะครับขั้นตอนที่6ก็คือ silver นะครับผม ตัว silver nano ตัวนี้เป็น silver ตัวที่เขาเรียกว่าเป็นตัวที่ฆ่าเชื้อหรือยับยั้งการเจริญตัวของเชื้อแบคทีเรีย
มันเป็นเงินนะ
เป็นเงินครับเป็นแร่เงินเป็นแร่เงิน
อ๋อ
นะฮะ เป็นคาร์บอนเคลือบเงินนะฮะเป็นคาร์บอนเคลือบเงินนะครับผม พอขั้นตอนที่7ก็คือก็จะมีนะฮะ Alkamag ball อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวเติม เรื่องของแคลเซียมแมกนีเซียม ทำไมต้องเติมแคลเซียมแมกนีเซียมลงไปในน้ำ นะฮะร่างกายคนเรานะฮะจำเป็นต้องใช้แคลเซียมแมกนีเซียม ทำไมจำเป็นต้องใช้ครับวันนี้คุณทำงานออกเหงื่อคุณหายใจนะฮะน้ำออกจากร่างกาย ปัสสาวะน้ำออกจากร่างกาย ล้วนแต่ส่งแคลเซียมแมกนีเซียมออกจากร่างกายนั่นเลยถ้าเราไม่กินเสริมเข้าไปทำไงครับ มันก็ไปดึง อั่งเปา กิน วันนี้ถามว่าเรากินอาหารเสริมเรากินได้ตลอดเวลาไหมมันก็ไม่ได้ถูกไหมครับ นะส่วนใหญ่นะฮะคนต้องกินน้ำอยู่แล้ววันหนึ่ง2 ลิตรอยู่แล้ว นะในน้ำ Alkamag ตัวนี้มันเป็นน้ำที่มีแร่ธาตุตรงนี้อยู่แล้วเพราะงั้นเราไม่ต้องกลัวสูญเสียเรื่องแร่ธาตุอยู่แล้ว แร่ธาตุเก่าออกใหม่เข้าเก่าออกใหม่เข้าถ้าเรากินน้ำนะฮะ อัลคาไลน์เข้าไปนะครับผมนะ อันนี้เป็นกระบอกที่2กระบอกที่3นะครับ จะเป็น membrane ตัวนี้นะครับ จะมีความละเอียดถึง 0.01 ไมครอน นะครับ ซึ่งนะฮะเชื้อไวรัสและอินทรีย์สารต่างๆที่มีความเล็กที่สุดก็คือแค่ 0.2 ซึ่งตัวนี้มันสามารถกรองเก็บ นะฮะทำให้น้ำที่ออกมาเนี่ยสะอาด นะยังมี silver acid silver อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวฆ่าเชื้อโรคขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะออกมาให้เราดื่ม นะครับ ถามว่า กรองละเอียดถึง 0.01 ไมครอนเพื่ออะไรครับผม 1 วันนี้นะครับเพื่อให้โมเลกุลน้ำเล็กลง พอโมเลกุลน้ำเล็กลงการดูดซึมร่างกายดีขึ้นไหม ดูดซึมกินเข้าไปปุ๊บดูดซึมเลยทำให้สดชื่นเลย นะครับ หรือเอาไปพูดง่ายๆเอาน้ำที่กรองอยู่เครื่องกรองเนี้ยไปชงน้ำชาโดยที่เป็นน้ำเย็นนี่นะฮะกรองเสร็จไปชงน้ำชาชงกับใบชาใบชาออกสี ก่อนน้ำธรรมดาที่เอาน้ำเย็นธรรมดาเหมือนกันนะฮะ ชงน้ำชาพร้อมกันเนี่ย ตัวนี้ออกสีก่อนเพราะอะไรครับเพราะโมเลกุลมันเล็กมันสามารถแทรกซึมเข้าไปในใบชาได้เร็วขึ้น มันก็เลยทำให้ใบชาออกสีได้ไวขึ้น นะครับผม นะ แล้วข้อสำคัญคือมันเป็นน้ำด่างที่ทำให้ ร่างกายมันปรับสมดุลได้นะฮะ
จริงๆอาจจะซื้ออยู่แล้วแหละพอดียังขายบ้านไม่ได้ <laughs> จวนละจวนละเพราะว่า เขาบอกมันติดโควิด
ว่ามีความแตกต่างกับเครื่องกรองน้ำทั่วๆไป นะฮะเครื่องกรองน้ำทั่วไปใช้อะไรแสง UV ฆ่าเชื้อโรค แล้วจะเชื่อได้ไงว่าแสง UV จะฆ่าเชื้อโรคได้ 100% นะฮะขั้นตอนการกรอง นะครับอาจจะเป็น 0.2 ไมครอน 0.3 ไมครอนแล้วแต่ยี่ห้อ แน่นอนถ้าเชื้อโรคผ่านเข้าไปแน่นอน ถึง UV ไปฆ่าถามว่าซากเชื้อโรคไหน ซากศพอยู่ไหนครับ อยู่ในน้ำ โอกาสฟื้นมีไหมเชื้อโรค โอกาสตายหมดมีไหม
มันน่าจะรอดได้
<laughs> ถูกไหมอย่างนี้มันไม่มีโอกาสรอดไปเลยถูกไหมฮะ
อ๋อถ้าตัวนี้จะดี
เพราะงั้นเราไม่ไปกินซากศพเชื้อโรคอยู่แล้วถูกไหม นะเพราะงั้นการกรองของเราเนี่ยนะครับมันไม่ยุ่งยากเลยและการประกอบก็ไม่ยุ่งยากด้วย นะแล้วก็ค่อนข้างจะประหยัด ถามว่าถ้าวันนี้ทำไมคนทำไมเซเว่นนะฮะบิ๊กซีโลตัสในท็อปต่างๆทำไมถึงเป็นน้ำแร่ขาย นะเพราะคนเริ่มรู้แล้วว่าน้ำแร่ดีต่อสุขภาพแต่ถามว่ากินแบบนั้นไหวไหมครับ น้ำแร่ดีๆอย่างของ ยี่ห้ออะไรนะขวดนึง42 บาท 45บาท
มิเนเล่เหรอ
นี่เล่ไม่ได้มิเนเล่ ยังมีความ
จะไปบ้านเขา
3 บาทกว่าแต่ทั้งหมดชุดแรกไปเปลี่ยนเฉพาะไส้กรองอย่างเดียวนะครับเหลือ 3,900 5,000 ลิตรตกเหลือขวดนึงไม่ถึงบาท ถามว่าคุ้มไหมฮะ คุ้มมาเยอะ
มันคุ้มอยู่แล้วแหละพวก <laughs> เราจริงๆเราก็ไม่ได้มี
นะครับผม
question อะไรกับ ตัวนี้เพราะเราเคยกินที่เธอตัวที่เทสมาให้เราอะ แต่มันลำบากไงต้องมานั่งถือก็เมื่อปวดมือ
วันนี้ผมก็กินน้ำแร่ตลอดนะครับและข้อดีก็คือวันนี้ถ้าคุณไม่กินข้าวนะพบคุณเอาน้ำแร่มาซาวข้าว
อืม
เพราะคลอรีนมาโดนกรองออกไปอยู่แล้ว
ข้าวนี่ลูกสาวก็ชมนะว่าอร่อย
นะฮะ
แล้วมันแปลกนะเหมือนพอปกติถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอะ เราเก็บข้ามวันมันบูดนะ แต่อันนี้ไม่บูด <laughs> เรา คือเราไม่ได้ไปอุ่นมันนะคือมันข้ามวันเอ้ยมันก็ยังดีอยู่เลยนะ
นะฮะ
หมายถึงอะไรเอาไว้ข้างนอกเหรอ
หรือเขาใช้ ใส่ออโซนป่ะ ก็อยู่ในหม้อไงฮะ
ไว้ข้างนอกเหรอ อยู่ในหม้อ
อยู่ในหม้อนี่ถ้าเป็นข้าวทั่วไปบางทีมัน
หุงทั้งวันแล้วนะแล้วอยู่ในหม้อข้ามคืน
ไม่ ถ้าเป็นข้ามคืน
บูด
ไม่บูดนะ
อันนี้ไม่บูดเหรอ
ไม่บูดนะหนิง
หรือหุงตอนเย็นหุงตอนกี่โมง
ไม่รู้จำไม่ได้แต่รู้สึกว่ามันยังดีกว่าเพราะว่าเป็นยี่ห้ออื่นมันจะกลิ่นมันจะไอ้นี่เลยแต่ไอ้นี่มันเหมือนมันอะไรมีอบออโซนแล้วไม่แน่ใจ
เหรอจ๊ะ อืมใช่
คือต้องบอกว่าข้าวยี่ห้ออื่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ได้พ่นเคมีไม่ได้พ่นวิตามิน
อ่ะ อ๋อ
เขาพ่นเคมีเพราะผมรู้จักคนที่ทำงานให้กับ CP อยู่ เวลาถึงหน้าข้าวโรงสีข้าวที่เขามันจะแพ็คข้าวเนี่ยออกมานี่เขาบอกเขามึนมึนหมดเพราะอะไรฮะ เพราะเขาต้องพ่นสังเกตเอาง่ายๆนะเอาข้าวที่มีสารเคมีพ่นเพื่อป้องกันมอด นะครับวางไว้ครับมดไม่แตะมดไม่ยุ่ง แต่ข้าวบางยี่ห้อเนี่ยวางมด
มดมา
แป๊บเดียวมดมาเข้าถุงเจาะถุงทะลุถุงเข้าถุงเลย
อืม
นะครับบางยี่ห้อให้วางกลางมดด้วยมดมันก็ไม่ยุ่ง
อ้าวแล้วเขาใส่พวกยาฆ่าแมลงแล้วขายได้เหรอ
มันเป็นสารตัวหนึ่งที่ทางสาธารณสุขเขาอนุญาตให้
สงสัย
เขาลงลมอ่ะ
มันสลายเองอะไรอย่างนี้ป่ะ
นะ
อืมใช่ประมาณนั้นอ่ะ
คือสามารถจะซาวแล้วมันก็ออกไปตามน้ำได้แต่ถามว่าหมดไหมมันก็มีโอกาสไม่หมด นะแต่ของเรานี่คือไม่ได้ใส่สารป้องกันแมลงอยู่แล้ว นะฮะเหมือนกับข้าวเอ็มตาข้าวเอ็มตาก็ไม่ได้ใส่สาร นะครับผม นะ เพราะฉะนั้น ก็ ให้ปลอดภัย อย่างน้อยถ้าเรากินข้าวทั่วไปเอาน้ำตัวนี้ไปซาวข้าวก็ยังมีความปลอดภัยสูง นะฮะ